โรงเรียนดอนกลางนุกูลวิทย์ ตั้งอยู่เลขที่ 112 หมู่ 1 ตำบลดอนกลาง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการนครินทร์เจษฎารมณ์ การศึกษาคือเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาคนและสังคม กล่าวคือ การศึกษาจะพัฒนาคนให้มีคุณลักษณะตามที่สังคมต้องการ เพื่อให้คนเป็นปัจจัยในการพัฒนาสังคมต่อไป ในปัจจุบันการจัดการเรียนรู้มีหลายรูปแบบ และในศตวรรษที่ 21 มีการจัดการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะในการทำงาน และการดำรงชีวิตให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 จึงเป็นการปรับเปลี่ยนวิธีการเรียนรู้ของผู้เรียน เพื่อให้บรรลุผลลัพธ์ที่สำคัญ และจำเป็นต่อตัวผู้เรียนอย่างแท้จริง โดยมุ่งหวังให้ผู้เรียนได้สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง โดยที่ครูมีบทบาทในการกระตุ้นความสนใจ และคอยสนับสนุนให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้ เป็นผู้ที่มีทักษะ สามารถดำรงชีวิตและประกอบอาชีพในสังคมได้ เพื่อให้การจัดการศึกษาสอดคล้องกับสภาพความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ สังคม และความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาการในยุคศตวรรษที่ 21 โรงเรียนดอนกลางนุกูลวิทย์ จึงมุ่งจัดการศึกษาที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โดยจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ในการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรของสถานศึกษา และดำเนินกิจกรรม โครงการต่างๆ เช่น โครงการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การเรียนรู้ ประกอบด้วย กิจกรรมคำคล้องจอง กิจกรรมคณิตคิดเลขเร็ว กิจกรรมพัฒนาทักษะการใช้คอมพิวเตอร์และความเข้าใจเทคโนโลยี กิจกรรมลูกเสือจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อม กิจกรรมเกษตรกรรมน้อมนำศาสตร์พระราชา กิจกรรมการนำเสนอการถอดบทเรียน เป็นต้น การจัดการเรียนรู้ที่ได้กล่าวมานั้น เป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ตามกรอบ 3R8C 3R คือ อ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น และ 8C คือ มุ่งพัฒนาทักษะด้านการคิดอย่างมีวิจารณญาณและทักษะในการแก้ปัญหา พัฒนาทักษะด้านการสร้างสรรค์และนวัตกรรม พัฒนาทักษะด้านความเข้าใจความต่างวัฒนธรรมต่างกระบวนทัศน์ พัฒนาทักษะด้านความร่วมมือการทำงานเป็นทีม และภาวะผู้นำ พัฒนาทักษะด้านการสื่อสารสารสนเทศและรู้เท่าทันสื่อ พัฒนาทักษะด้านคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร พัฒนาทักษะอาชีพและทักษะการเรียนรู้ และพัฒนาความมีเมตตากรุณา มีวินัย คุณธรรม และจริยธรรม โรงเรียนดอนกลางนุกูลวิทย์ มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บนพื้นฐานความเชื่อว่า ทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพ ตามวิสัยทัศน์ จัดการศึกษาได้มาตรฐาน บนพื้นฐานของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่คุณธรรม นำสุขภาพดี มีวิสัยทัศน์